สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุลย์ ประจำเดือนมกราคม 2565 หรือปี 2022 นะคะ ว่าดวงชะตานะคะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันเลยนะ คนที่เกิดราศีตุลย์เนี่ยนะในช่วงเดือนนี้นะเป็นเดือนที่อาจจะต้องรอบคอบเรื่องของการใช้ชีวิตนิดนึงนะอาจจะเป็นเดือนที่เราขาดความเชื่อมั่นด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของปัญหาต่างๆยังเข้ามาให้ต้องลงไปแก้ไขอยู่นะคะ อาจจะมีปัญหาเก่าๆกลับเข้ามานะในหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็เรื่องของคนในครอบครัวนะคะ หรือว่าเรื่องการเงินต่างๆนี่นะยังเข้ามานะคะ ซึ่งยังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ ในตำแหน่งนะของผู้ใหญ่หรือคนก็ได้ที่เป็นผู้ชาย ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ อาจจะเข้ามาส่งเสริมเรื่องของการทำงาน หรือเข้ามาอุปถัมภ์กันในช่วงเดือนนี้ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง อันนี้ต้องรอบคอบนะคะ จะมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของสัญญาหรือเรื่องของกฎหมายบางอย่างด้วย ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเงินเรื่องของผลประโยชน์นะคะ หรือในเรื่องของปัญหาต่างๆ ยังต้องรอบคอบในตำแหน่งนี้นะคะ รวมถึงตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเนี่ยให้ระมัดระวังเรื่องของสัญญาเอกสารต่างๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่เราหมุนเงินเยอะในตำแหน่งของบ้านหรือสำนักงานก็ได้ หรือมีการต่อสัญญาบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของการเงินต่างๆ อาจจะรั่วไหลในตำแหน่งนี้ ให้ไปตรวจสอบบริเวณบ้านหรือสำนักงานร้านค้านะคะ ว่ามีบริเวณไหนที่เป็นรอยแตกรอยร้าวนะคะ ก็ให้กลับไปแก้ไขนะคะ โดยเฉพาะบริเวณคนไหนที่มีบ้านอ่ะ2ชั้นอ่ะชั้น2อ่ะนะคะ ให้ไปตรวจสอบดูว่ามีส่วนไหนที่เป็นรอยแตกรอยร้าวไหมให้ไปแก้ไขซะนะคะ หรือว่าคนไหนที่อยู่บ้านชั้นเดียวก็ให้ไปดูในส่วนที่เป็นโต๊ะทำงานหรือโต๊ะที่เก็บเงินน่ะ นะคะ ให้ไปตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรที่มันเป็น ความเลอะเทอะไหมก็ไปทำความสะอาดนะคะ หรือว่ามีส่วนไหนที่มันเป็นของแตกของหักอย่างเงี้ยก็ ที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะ ก็เอาไปทิ้งซะนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดความสะอาดนะคะ จะทำให้เรื่องของการดึงดูดทรัพย์การเงินให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องเนี่ยนะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานหรือการเงินอยู่นะคะ แต่ก็ให้รอบคอบนะ เรื่องของความไม่เข้าใจหรือว่าในเรื่องของความล่าช้านะ ซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นในตำแหน่งนี้บ้าง แต่มองว่าไม่ใช่ตำแหน่งที่เสียหายนะคะ ตำแหน่งของบริวาร ถือว่าเป็นเดือนที่บริวารอาจจะเข้ามานะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเข้ามานะคะ ทำให้เกิดข่าวดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเช่นเดียวกันนะ อาจจะมีข่าวดีด้านการทำงาน มีข่าวดีด้านการเงิน หรือมีเรื่องของข่าวดีเรื่องของงานมงคลสมรสต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งก็มองว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างความสุขนะ หรือเข้ามาทำให้เกิดความสบายใจด้วยนะคะ ตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานนี้ต้องรอบคอบนะคะอาจจะมีปัญหาความขัดแย้งเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะแต่ว่าเป็นปัญหาระยะสั้นเท่านั้นนะคะมองว่ายังกลับมาปรับกันได้แต่ก็ให้ระมัดระวังปัญหาหรือความขัดแย้งในตำแหน่งนี้ละกันนะคะ คนที่เกิดราศีตุลนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่นะคะมีความคิดที่อยากจะขยายธุรกิจนะหรือขยายการลงทุนนะคะหรือเพิ่มช่องทางใหม่ๆในเรื่องของงานหรือการลงทุนด้วยบางคนก็มีความคิดที่อยากจะซื้อที่เอาไว้เก็งกำไรอันนี้มองว่าเป็นความรู้สึกที่ดีนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกที่ยังเกิดโอกาสมากๆเลยเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบบใจเย็นๆนะคะแล้วก็หาข้อมูลให้มากๆไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังแนะนำว่าสิ่งที่เราคิดหรือเราคาดหวังเอาไว้จะสำเร็จแน่นอนเพียงแต่ช่วงนี้เราต้องแบบวางแผนเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นต้องเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆนะก็จะเกิดความสำเร็จแล้วก็ต้องเรียนรู้หรือฝึกฝนตัวเองหรือต้องปรับตัวให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าด้วยนะคะเพราะคนที่อายุน้อยกว่าอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานหรือธุรกิจไม่ว่าอาจจะเข้ามาเป็นบริวารลูกน้องก็ยังมาส่งเสริมดวงด้วยหรือว่าธุรกิจการค้าของคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะอาจจะต้องเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มคนทำงานมากขึ้นกลุ่มคนวัยรุ่นมากขึ้นนะก็จะทำให้เกิดโอกาสที่เพิ่มแน่นอนนะคะรวมถึงคนไหนเนี่ยนะที่กำลังว่างงานอยู่นะคะไพ่ยิปซีเขายังแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราต้องแบบมองหาธุรกิจหรือสิ่งที่เราสนใจอ่ะแล้วก็ไปเรียนรู้ไปศึกษานะคะจะทำให้เราเกิดโอกาสที่ดีแน่นอนนะคะก็มองว่าการทำงานในช่วงเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่อาจจะเป็นการทำงานที่ยังติดติดขัดขัดอยู่สำหรับคนที่เกิดราศีตุลเพราะว่าอิทธิพลของไพ่5ไม้เนี่ยนะยังเข้ามาในช่วงต้นเดือนอยู่ก็หมายความว่าอาจจะเป็นช่วงต้นเดือนนะที่ยังต้องเหนื่อยนะสำหรับคนที่เกิดราศีตุลด้วยการเคลื่อนไหวด้านการทำงานต่างๆอาจจะยังมีปัญหาให้ต้องแก้ไขแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนจะทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงต้นเดือนนี้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นต้นเดือนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ปัญหาเก่าๆยังกลับเข้ามาอยู่นะอาจจะต้องลงไปแก้ไขปัญหานะคะหรือว่าอาจจะต้องลงไปนะคะเพื่อที่จะประสานในเรื่องของการทำงานนะคะให้ดีด้วยพอเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะธุรกิจการงานจะดีกว่าช่วงต้นเดือนแต่ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่นะซึ่งยังต้องรอบคอบนะคะแต่ก็จะทำให้เกิดความสำเร็จหรือเกิดโอกาสที่ดีในช่วงปลายเดือนแน่นอนนะคะฉะนั้นมองว่านะในเรื่องของการทำงานอาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเข้ามาแต่ก็ยังเกิดโอกาสนะคะแต่ว่าการเคลื่อนไหวเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนในช่วงเดือนนี้นะคะอาจจะต้องแบบใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆให้ดีแล้วก็ระมัดระวังปัญหาในช่วงกลางเดือนด้วยโดยเฉพาะปัญหากับผู้ใหญ่นะที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะอันนี้ต้องรอบคอบบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยแต่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่นะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังด้วยแต่มองว่านะการทำงานของคนที่เกิดราศีตุลเนี่ยนะคะจะเกิดโอกาสใหม่ๆในช่วงปลายเดือนนะคะ ก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะแล้วก็ทำให้นะคะในเรื่องของข่าวใหม่ๆเรื่องของการทำงานนี่ยังเกิดขึ้นอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบละกันเพราะว่าอิทธิพลของไพ่5เหรียญเนี่ยเป็นไพ่การเงินที่แย่ที่สุดอยู่แล้วก็เข้ามาอยู่ในตำแหน่งใบแรกเลยนะก็คือเดือนมกราคมนี้นะก็รับไพ่5เหรียญเลยคนที่เกิดราศีตุลนะคะก็อาจจะเป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายเยอะสักนิดนึงแล้วก็เป็นเดือนที่ยังต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาด้านการเงินด้วยคือบางคนเนี่ย5เหรียญเนี่ยมีปัญหาหนี้สินที่ต้องลงไปแก้ไขหรือว่าบางคนไม่มีปัญหาเรื่องหนี้สินก็ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินหรือการลงทุนหรือธุรกิจที่ทำนะคะก็อาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะแล้วยังไปเจอไพ่2เหรียญอีกนะก็คือไพ่การเงินเนี่ยนะคะระดับสูงๆเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเลยแต่ก็มีไพ่การเงินที่อาจจะต้องเสียหายนะคะแล้วก็ยังมีไพ่การเงินที่หมุนเงินมากนะโดยเฉพาะ2เหรียญเนี่ยนะคะเกิดขึ้นด้วยอันนี้ก็ยังต้องรอบคอบนะเรื่องของการใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแบบไปค้ำประกันอันนี้ก็ให้หลีกเลี่ยงรวมถึงนะคะเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการถูกหยิบยืมเงินอันนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนของบ้านนะคะหรือว่าสำนักงานนี่อาจจะเข้ามาด้วยนะคะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังความขัดแย้งด้านการเงินด้านผลประโยชน์เนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะก็มองว่าไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ค่อนข้างบอกว่าให้รอบคอบเรื่องของการเงินนั่นแหละไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินมากไม่ควรลงทุนอะไรเลยในช่วงเดือนนี้ถ้ามีความคิดที่จะลงทุนก็ลงทุนน้อยๆแล้วก็ไปลงทุนช่วงปลายเดือนเอานะคะหรือว่าถ้าไม่รีบเร่งอะไรเดือนนี้ก็ไม่ต้องลงทุนเก็บเงินไว้ก่อนนะคะไปลงทุนช่วงเดือนถัดไปจะดีกว่านะคะ ส่วนคนไหนที่ลงทุนไปแล้วถามว่าลงทุนไปแล้วเนี่ยจะได้ไหมในเรื่องของกำไรก็คือการเงินเนี่ยจะกลับมาอยู่นะคะแต่ไม่ได้หวือหวาอะไรนะก็หมายความว่า มันเหมือนกับการเงินมันจะแย่มันจะขาดทุนอะกับเรื่องของการลงทุนแต่สุดท้ายแล้วมันเท่าทุนอะ คือไม่ได้กำไรไม่ขาดทุนอะนะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ถือว่าการเงินไม่โดดเด่นนะคะคนไหนที่มีความคิดที่จะซื้อนะคะทรัพย์สินมีค่าบางอย่างนะคะก็อาจจะต้องตรวจสอบหรือว่าต้องใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดเนี่ยก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ถ้วยนะปรากฏขึ้นก็อาจจะพบรักต่างวัยนะคะหรือว่าอาจจะพบคนเก่าๆนะกลับเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้แต่ความรักก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ยังต้องพัฒนากันไปก่อนนะสำหรับคนโสดนะก็ยังมองว่าอาจจะยังต้องใช้เวลาพัฒนากันนิดนึงนะคะเพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันลงตัวมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ บางคนก็ทั้งคนใหม่คนเก่าเข้ามานะก็ไม่รู้จะตัดสินใจเลือกใครนะคะฉะนั้นเดือนนี้ความสัมพันธ์รักที่เกิดขึ้นนะคนโสดไม่ต้องรีบร้อนนะคะก็พัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักความสัมพันธ์ต้องปรับกันนะในช่วงเดือนนี้เพราะอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันบ้างไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันอยู่ห่างกันแยกกันอยู่นานๆมาเจอกันที หรืออาจจะมีปัญหาชีวิตคู่ชีวิตรัก อันนี้ก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ให้เยอะๆ บางคนมีความหึงหวงกันค่อนข้างมากด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์รักอาจจะมีเรื่องของความไม่สบายใจเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องปรับในเรื่องของความสัมพันธ์กันให้เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องของปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนก็เครียดเรื่องเงินนี่แหละ เครียดเรื่องงานนะคะ รวมถึงนะเรื่องของการอักเสบบริเวณทรวงอกถึงศีรษะนะคะ อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนมีปัญหาโรคเก่าๆนะ กลับเข้ามาเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของระบบขับถ่ายต่างๆ อันนี้ยังต้องระมัดระวังนะคะ มีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้ อาการอักเสบภายในนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการอ่อนเพลียด้วยบางคนก็อาจจะมีเรื่องของผิวหนังนะคะ เป็นผื่นคันแพ้อักเสบแหละ หรือการติดเชื้อนะคะ เกิดขึ้น อันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของปัญหาช่วงล่าง ก็คือ คุณสุภาพสตรีก็มดลูกช่วงล่างอ่ะ คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์อ่ะ ก็คือช่วงล่างเหมือนกัน อันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ แต่ก็มองว่าถ้าเราแบบไม่เครียดมากในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็อย่าโหมงานหนักมาก ก็คือค่อยๆทำงานแล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาไป อย่าไปเครียดเยอะนะคะ สุขภาพร่างกายก็ยังดูว่าไม่ได้แย่อะไรนะคะ แต่ถ้าทำงานมากจนเกินไปนะ ก็อาจจะทำให้มีเรื่องของการปวดเมื่อยแหละนะคะ แล้วก็มีปัญหาความเครียดเข้ามา มันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยได้รับผลกระทบได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ไพ่ยิปซีพยากรณ์เขาจะปิดท้ายในเรื่องของ ดวงชะตานะคะในช่วงเดือนนี้อย่างไรนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็ยังบ่งบอกว่านะ สรุปแล้วการทำงานของคนที่เกิดนะคะราศีตุลเนี่ยยังไงการทำงานก็ยังได้รับโอกาสอยู่นะโดยเฉพาะคนรักคนใกล้ชิดหรือคนในครอบครัวนะคะยังเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะคนที่ทำธุรกิจครอบครัวแบบนี้นะคะหรือว่าธุรกิจอาหารการกินธุรกิจเครื่องดื่มเบเกอรี่นะธุรกิจด้านการบริการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบ้านที่อยู่อาศัยอันนี้มองว่าถูกโฉลกนะแต่มองแล้วนะคะไพ่ยิปซีเขาก็ยังบอกการทำงานยังดีนั่นแหละนะคะยังราบรื่นหรือยังเกิดโอกาสดีอยู่นะหรือยังสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะก็ สรุปแล้วให้ควบคุมเรื่องของการเงินนะคะก็เป็นลักษณะไพ่เหมือนกับอาจจะต้องแบบรัดเข็มขัดนิดนึงนะคะแล้วก็อย่าใจร้อนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ในเรื่องของปัญหาการเงินเนี่ยถือว่ายังแก้ไขไปได้เราอาจจะต้องลงไปเจรจานะคะในเรื่องของสัญญาข้อตกลงอีกรอบหนึ่งนะคะถือว่ายังเกิดความสำเร็จนะแต่ก็เป็นลักษณะการเงินที่ยังไม่โดดเด่นนะคะแล้วก็ยังเป็นเรื่องของการเงินที่ยังต้องแบบ ต้องใจเย็นๆนะคะแล้วก็ยังต้องแบบวางแผนในเรื่องของการใช้จ่ายให้ดีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับ คนที่ยังโสดเนี่ยนะคะไพ่ยิปซีพยากรณ์ก็บอกอย่ารีบร้อนนะคะความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะแล้วก็อาจจะนะคะมีเรื่องของความรักนะคะที่แบบพบรักกับคนที่เป็นแบบทำงานข้าราชการทหารตำรวจนะหรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายเหล็กนะคะอะไรลงกลึงเป็นช่างเป็นวิศวะคนที่ทำงานเป็นแพทย์เป็นพยาบาลแบบเนี้ยนะมักจะพบคู่แบบนี้นะคะถ้ามี คนที่เข้ามาพูดคุยแล้วเขาประกอบอาชีพแนวนี้นะถือว่าถูกโฉลกนะแล้วก็คนที่ขายประกันภัยประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุประกันบ้านที่อยู่อาศัยด้วยคนที่ขายอุปกรณ์เครื่อง อุปกรณ์ก่อสร้างนะคะหรือว่าถมที่ถมดินเนี่ยทำถนนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะ คะเป็นในตำแหน่ง10ดาบก็จริงอะแต่ถ้าเขาประกอบอาชีพแบบนี้ก็มองว่า อาจจะเป็นคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนั่นแหละถือว่ายังเกิดโอกาสที่จะพัฒนาอยู่นะคะแต่มักจะเจอคู่ที่อารมณ์ร้อนนะอันนี้คนโสดก็อาจจะต้องเตรียมพร้อมนิดนึงนะคะก็อย่าใจร้อนแหละในเรื่องของการพัฒนาหรือคบหากันอันนี้ก็ใจเย็นๆแล้วก็ศึกษาดูใจกันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาอันนี้ให้รอบคอบเรื่องของความสัมพันธ์ไพ่ยิปซีก็ยังบ่งบอกว่าอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งเกิดขึ้นนะคะแล้วก็คู่ครองคนรักก็อาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุด้วยอันนี้ก็ยังต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะไพ่ยิปซีบอกว่าก็ยังเป็นเดือนที่ยังฟื้นฟูสุขภาพได้นะคะแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเรื่องของสุขภาพร่างกายนี่ก็คือปัญหาเกี่ยวข้องกับสมองนะคะแล้วก็ปลายประสาทแล้วก็ระบบทางเดินหายใจด้วยนะแล้วบางคนนี่คิดเยอะนะคะแล้วก็ใช้สมองเยอะนั่นแหละนะคะก็ให้ควบคุมเรื่องของความเครียดนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำอย่างไรไพ่แสงสุขก็ดูจะสอดคล้องกับไพ่ยิปซีนะว่าการทำงานให้ระวังนะจะมีคนคิดไม่ซื่อหรือจะมีปัญหาในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นนะคะอันนี้ให้รอบคอบนะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะไพ่แสงสุขก็ชี้นำสอดคล้องกันเลยมีปัญหาด้านการเงินนะคือเราแบบ การเงินมันน้อยอ่ะในช่วงเดือนนี้นะคะแล้วก็อาจจะถูกปฏิเสธเรื่องของการเงินด้วยนะหรือถูกหลอกถูกโกงอ่ะหรือถูกเอาเปรียบด้านการเงินอันนี้ให้รอบคอบส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะไพ่แสงสุขก็ สอดคล้องอีกแล้วนะคะก็คือจะพบนะในเรื่องของความสัมพันธ์รักเนี่ยนะ กับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอ่ะคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือทุกคนที่มีลูกติดน่ะสำหรับคนโสดอาจจะเข้ามาพัวพันถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์ที่ยังพัฒนาไปได้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีปัญหาชีวิตคู่กันแต่ยังปรับความสัมพันธ์กันได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพไพ่แสงสุขเขาบอกว่าให้ระวังนะคะปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปัญหาด้านเส้นเอ็นต่างๆบางคนมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นให้ระมัดระวังเรื่องของการแท้งบุตรด้วยนะคะรวมถึงนะคะปัญหาด้านสายตานะคะเรื่องของความดันนะคะหรือเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อหรือของมีคมต่างๆอันนี้ให้รอบคอบในช่วงเดือนนี้นะคะให้ระวังแหละนะคะแล้วก็เวลาออกไปไหนก็อย่าไปสถานที่ที่มันแบบอโคจรนะคะหรือว่าไปสถานที่ที่แบบเปลี่ยวๆเนี่ยให้ระวังมันอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะราศีตุลในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรนะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์เนี่ยเป็นเดือนที่ปัญหาในเรื่องของการทำงานจะเกิดขึ้นบางคนตกงานว่างงานอยู่นะคะแต่ขอให้ลงไปนะคะ สู้ในเรื่องของการหางานให้เยอะๆเพราะว่าถือว่าปัญหามันเข้ามาก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเราใช้ความสามารถหรือมีความขยันมีความมุ่งมั่นนะคะจะทำให้เกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะเป็นเดือนที่จะได้แสดงศักยภาพของตัวเองนะในช่วงเดือนนี้มันเป็นวิกฤตที่เกิดโอกาสแล้วก็ต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองมากๆหน่อยคนที่ว่างงานอยู่ไปสมัครงานจะได้งานหรือมีคนในเรื่องของโอกาสการทำงานนะคะใหม่ๆหรืองานชั่วคราวมาให้ด้วยนะคะซึ่งถือว่าส่งผลดีนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วจะสามารถแก้ไขปัญหาด้านการทำงานไปได้แต่อาจจะต้องใช้ความสามารถค่อนข้างเยอะหน่อยนึงส่วนในเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็อาจจะต้องทำงานเยอะสักหน่อยนึง คือบางคนมีหนี้นะคะเราก็ต้องทำงานให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะมีเรื่องของรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะไปใช้จ่ายในเรื่องของส่วนที่เป็นค่าใช้จ่ายด้วยนะคะคือรายได้มันมาจากงานน่ะฉะนั้นในเรื่องของการเงินอยากได้เยอะอยากจะปลดหนี้อยากจะมีเรื่องของปัญหาการเงินลดลงก็ต้องทำงานให้เยอะๆนะคะทำงานเยอะขยันมากๆเงินก็จะดีมากยิ่งขึ้นนะหรือคนไหนที่มีปัญหาด้านการเงินเนี่ยยังสามารถแก้ไขไปได้แต่อาจจะต้องนะใช้พละกำลังอย่างเยอะเลยนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักต้องปรับกันในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดราศีตุลนะคะ วันจันทร์เดือนนี้ก็มีปัญหานะเรื่องของการทำงาน คนไหนที่ทำธุรกิจการงานด้านการเงินการบัญชีหรือทำงานที่อยู่ฝ่ายสินเชื่อนะคะหรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจด้านการเงินเนี่ยแหละนะคะถือว่านะคะยังส่งผลหรือยังเกิดโอกาสที่ดีอยู่นะคะคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้เลยการทำงานอาจจะต้องรอบคอบสักนิดนึงเพราะอาจจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างยุ่งรวมถึงในเรื่องของการทำงานต่างๆนะคะยังต้องระมัดระวังเรื่องของเงื่อนไขเรื่องสัญญาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนะหมุนเงินมากนะนี่ให้รอบคอบนะระวังจะหมุนเงินไม่ทันนะคะไม่ควรไปให้ใครหยิบยืมเงินในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ถ้ามีความคิดจะไปหยิบยืมเงินใครก็ให้รอบคอบเรื่องสัญญาเอกสารด้านการเงินด้วยส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดไม่โดดเด่นมีการคบซ้อนส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันทำให้มีปัญหาเรื่องมือที่3เช่นเดียวกันนะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันอังคารเดือนนี้โดดเด่นนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่ส่งผลด้านดีในเรื่องของการทำงานนะคนที่เกิดตุลอังคารเนี่ยนะการทำงานจะเติบโตมีโอกาสก้าวหน้าเลยนะคะคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในช่วงเดือนนี้มีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะหรือเข้ามา support นะคะหรือให้การช่วยเหลือนะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะเพราะว่าการทำงานเกิดโอกาสด้วยแล้วก็ในเรื่องของการติดต่อเรื่องของการไป พูดคุยเรื่องของโครงการต่างๆเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ก็ทำให้เรื่องของรายได้หรือการเงินเนี่ยดีมากๆเลยการเงินที่คาดหวังไว้นะก็จะเป็นจริงด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักที่ดีบางคนพบรักต่างวัยพบรักจากการทำงานพบรักจากการติดต่องานพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ อันนี้มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะจะพบคนเก่งเข้ามาพัวพันส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักยังดีนะยังได้คู่ที่อุปถัมภ์กันอยู่นะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันพุธเนี่ยนะคะถือว่าส่งผลดีเหมือนกันนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำงานหรือการเรียนรู้บางอย่างปรากฏขึ้นด้วยคือคนที่อายุไม่เกิน 24 ปีเนี่ยนะคะถือว่าจะเกิดโอกาสใหม่ๆหรือการเริ่มต้นเกิดขึ้นคนที่มีความคิดจะไปเรียนต่อขอทุนการศึกษานะหรือมีความคิดที่จะไปอบรมงานไปสัมมนางานหรือไปดูงานเนี่ยนะคะถือว่าจะเกิดโอกาสที่ดีมากๆเลยคนไหนที่สอบบรรจุคัดเลือกจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะส่วนคนที่อายุเกิน 24 ปีขึ้นไปแล้วเกิดวันพุธเนี่ยนะคะถือว่านะคะส่งผลดีมากๆคนที่อายุน้อยกว่าจะเข้ามานำโชคให้ทั้งเรื่องของการงานหรือการเงินเป็นเดือนที่ต้องปรับตัวนะให้เข้ากับคนที่อายุน้อยกว่าจะส่งผลดีมากยิ่งขึ้นนะคะรวมถึงอาจจะต้องทำบุญให้มากๆหน่อยนะคะแล้วก็ทำบุญกับคุณพ่อคุณแม่ให้เยอะๆนะคะแล้วก็หาเวลาไปทำบุญนอกบ้านด้วยพาคุณพ่อคุณแม่ไปทำบุญด้วยกันนะคะอาจจะไปทำบุญที่วัดนะคะหรือว่าที่พระที่เราแบบเคารพบูชานะหรือพระประจำวันเกิดก็ได้นะคะหรือว่าให้ทุนการศึกษาเด็กอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็จะส่งผลทำให้เกิดโชคการเงินมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักต่างวัยนะเป็นความรักที่ดีค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังราบรื่นอยู่นะคะโดยเฉพาะลูกหลานเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะคนที่เกิดราศีตุลวันพฤหัสบดีนะคะถ้าทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่อเติมสร้างบ้านนะคะหรือว่ามีเรื่องของการซ่อมแซมภายในในเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยคอนโดหอพักอันนี้มองว่าเป็นอาชีพที่ถูกโฉลกนะคะ คนที่ไม่ได้ทำธุรกิจด้านนี้นะอาจจะเป็น ช่วงเดือนที่การทำงานมีปัญหาติดขัดไม่ราบรื่นบ้างนะคะอาจจะมีปัญหาระยะสั้นนะคะแล้วก็ให้รอบคอบเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายนะคะก็คือมันจะมีปัญหาช่วงนี้แหละแต่ว่าอีก1เดือนทุกอย่างจะราบรื่นมากกว่านี้บางคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเพียงแต่ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เรากำลังแบบ สร้างสถานที่หรือว่ากำลังเริ่มต้นธุรกิจนะคะ มันก็ต้องเกี่ยวข้องกับสถานที่อะไรต่างๆด้วย มันก็อาจจะมีความวุ่นวายบ้าง แต่อีก1เดือนทุกอย่างจะลงตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ การเงินเนี่ยอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง แต่ถือว่ายังมีคนเข้ามาหยิบยื่น หรือเข้ามาให้การช่วยเหลืออยู่ แล้วก็อาจจะมีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซมภายในด้วยนะ คือบางคนอาจจะมีการซื้อบ้านซื้อคอนโด อาจจะมีการตกแต่งภายในเกิดขึ้น อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ แต่ถือว่ารายได้หรือการเงินเนี่ยนะคะยังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีโอกาสนะที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่อยู่ในช่วงที่เราแบบกำลังพูดคุยกันนะ แล้วก็อาจจะยังแบบไม่ค่อยชัดเจนในความสัมพันธ์เท่าไหร่ อาจจะมีหลายคนน่ะเข้ามาพูดคุยพร้อมกัน แต่ตัวเราเองอ่ะจะเป็นคนที่มีโอกาสมากกว่าคนอื่นเขาอ่ะนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะ ความรักอาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่จะกลับมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันศุกร์นี้ถือว่าดวงชะตาก็เกิดการเคลื่อนไหวในทิศทางที่ดีเหมือนกันนะ จะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะหรือการขยับขยายธุรกิจนะคะในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้น คนที่ว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานเลย มีโอกาสที่จะได้เกิดวันศุกร์นะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่จะขยายช่องทางการเงินหรือการลงทุนนะคะ ที่เกิดประโยชน์มากยิ่งขึ้นด้วย นี่ถือว่าเกิดความสำเร็จนะคะ ทั้งเรื่องของการทำงานแล้วก็ยังสร้างรายได้ในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยนะ คือบางคนมีการซื้อทรัพย์สินมีค่าบางอย่าง หรือมีการขายนะ ก็ทำให้เกิดรายได้นะ ที่ดีนะคะ หรือมีการลงทุนทำธุรกิจก็เกิดกำไร อันนี้มองว่าส่งผลดีค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะพบรักนะคะ แล้วก็คนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาด้วยนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังดีมากๆ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ เป็นเดือนที่เหมือนกับ พยายามที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตคู่หรือครอบครัวนะคะ ก็ถือว่ายังเป็นความรักที่ลงตัวนะคะ คนที่เกิดราศีตุลวันเสาร์นะคะ มองว่าเป็นเดือนที่โอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆน่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินนี่ยังสี่เหรียญอยู่ ถือว่าไม่ได้มีปัญหาการเงินนะ ยังถือว่าการเงินยังมั่นคงอยู่ แต่ว่าการเงินไม่ได้หวือหวาอะไรนะคะ เป็นตัวเลขการเงินที่ อาจจะเป็นตัวเลขที่ยังแบบไม่กล้าเคลื่อนไหวด้านการเงินหรือการลงทุนเท่าที่ควรนะคะ ก็คนไหนที่มีความคิดที่ลงทุนสี่เหรียญนี่ก็คือลงทุนน้อยๆ อย่าไปลงทุนเยอะ ลงทุนในงบประมาณที่เราสามารถบริหารจัดเก็บได้อะนะคะ รวมถึงนะอาจจะต้องหาของถูกมาขายกำไรนิดหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วทำให้เกิดโอกาสเพิ่มขึ้นในอนาคตมากกว่า คือค่อยๆหยิบเล็กๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ลงทุนน้อยๆนะคะเพราะว่าคนสี่เหรียญเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าการลงทุนอะไรเนี่ยมันจะต้องแบบลงทุนแล้วเกิดกำไรอ่ะ 80% เลยนะเขาถึงจะกล้าลงทุนแล้วก็ไม่อยากลงทุนเยอะซึ่งไพ่สี่เหรียญก็มาอยู่ในวันเกิดของตัวเองด้วยฉะนั้นเรื่องของการทำงานหรือการลงทุนต่างๆเนี่ยนะก็ควรที่จะลงทุนในกรอบการเงินที่เราสามารถบริหารหรือจัดเก็บได้อันนี้มันถือว่าจะเกิดประโยชน์ยาวนะคะหรือคนไหนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะเก็บเงินนะคะหรือการลงทุนระยะยาวเกิดขึ้นเนี่ยนะก็ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะแต่ถ้านะคะมีความรู้สึกว่านะคะยังไม่ค่อยที่จะอยากลงทุนเท่าไหร่นะเดือนนี้ก็ให้เก็บเงินไว้ก่อนนะคะแล้วก็ไปรอลงทุนในช่วงเดือนถัดไปก็ได้นะจะส่งผลด้านดีนะคะเหมือนกันค่ะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักแน่นอนนะคะแต่ความสัมพันธ์เนี่ยนะก็ยังต้องพัฒนากันไปก่อนนะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความรักจะมีความหึงหวงกันนะนี้ก็ให้ไปปรับกันละกันรวมถึงอาจจะมีเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันด้วยนะคะก็ถือว่ายังเกิดโอกาสอยู่นะคะ ถือว่ายังเป็นผลดีนะกับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่นะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานแล้วเกิดความราบรื่นเกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ก็คือวันอังคารค่ะ วันพุธค่ะ วันศุกร์ค่ะแล้วก็วันเสาร์ค่ะส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงเดือนนี้คือวันอาทิตย์นะคะแล้วก็วันจันทร์รวมถึงวันพฤหัสบดีด้วยนะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามปภาวรินท์ไพ่ยิปซีพยากรณ์เอาไว้นะคะเราจะได้มีเรื่องของคลิปมีเรื่องของกำลังใจนะคะที่ดีมาส่งให้นะคะในแต่ละเดือนเลยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะในช่วงปี 2565 หรือปี 2022 นะคะก็จะเป็นปีที่เรามีเรื่องของโอกาสนะคะแล้วก็ยังเห็นปัญหาที่ต้องแก้ไขด้วยนะคะเมื่อเราแก้ไขปัญหาไปแล้วนะมันก็จะเหมือนกับการถางทางแหละให้กับตัวเองนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปค่อยๆก้าวแหละดีที่สุดนะคะก็จะทำให้เกิดความมั่นคงในแต่ละก้าวแล้วก็ยังทำให้เห็นสถานการณ์นะคะที่ชัดเจนด้วยนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ